โอเคทุกคนสบายดีอีกฮอบเดี๋ยวน้องตุ๊กกับอีแม่จะพากันไปเอายาเอาก็คือไปเอากกกลางป่าเนาะมาต้มให้พ่ออาบละก <ละ S 2> <แ>ันแซ,แซดิบแซดิบแซดิบเนาะแซดิบอาบอ่ะเราจากนั้นก็นซีพากันไปอ่ซือ้อยาเดี๋ยวตัวเองซื้อยากลับไปโพอันนี้ต้องขอบใจเอฟซี ทางฟังไทยหลยๆเลยที่แบบแนะนามาเนาะเพราะว่าเห็น f อฟซคนไทยหลายคนบอกว่านี่เลยน้องตุ๊กตาอยู่อ่นทาประเทศไทยเนี่ยเพิ่นจะใช้ย,ยาไปโพแบบที่เป็นโพงเที่ว่าเอามาอ้า,อามให้เด็กน้อยหรือว่าเอามากินแน่นะทุกคนเพราะว่าคนไทยเขาเราจะใชา้ย,ยาตัวนี้แล้วตื่กเลยออ้คิดเลยคิดว่าโอ้อยาวซิมีขายบ่อ๋อคิดไปคิดมาไปอู้เคยซื้อให้ลูกแล้วเอออูฝากซื้อน้องตุ๊กฝากน้องตุ๊กซื้อยากาไปโพให้อน้องออโต้เพอานน้องออโต้ก็เป็นคือกัน แล้วทีเนี้ยอันน้นองตู้ก็เลยแล้วแต่อ่ะผู้ที่ออาบางคนเป็นน้อยบางคนเป็นหลายมันแล้วแต่มันม,ม,นมีมันมีแบบหลายลักษณะของคนเป็นท่านะไหมเนาะแต่พอ่อเป็นนักเขาพราะเเคยเป็น พอโบเคยเป็นเลยตั้งแต่น้อยเท่าไ่เมื่อกี้ก็ถล่มกับเมตอยูไทยพูดแหละเนาะเมน้อยยุสกุลพูดแหละเมตูก็บอกว่าแนะนำมาเป็นยาใบโพเพราะอยู่บ้านเขา่างเขาจะก็ใช่ยาใบโพสินะก็เลยต้องแบบโอ้ขอบใจคนไทยทุกๆคนหลายๆที่แบบคอมเมนต์มาว่าให้ใส่ยากาใบโพใส่ยากระใบโพโอเคก็เลยที่พกันไปเอาอันป้านเขาจะใส่เป็นกกอันนี้นะเมนอ้าพายดน้อยเนาะกกกลางป่ามาเอามาแซอ้อหาเด็๊กกกมอนกุกมอนคือกันแมนกกต้นมอนนะ แล้วก็เอามาแซ่อาบมาอีหยังเนี่ยมาต้มมาแซ่อาบเฮาจะใช้เป็นยาพื้นบ้านก็คือแบบบ้านเขาเน่แล้วก็บวกกับยาค่ะใบโพธิ์ที่ทั้งกลิ่นเน่แล้วก็นกทางถ่านเนี่ยมาต้มบออาบ,อบบอกพอแน่ใจคือกันเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเนาะค <c oughs> ักแช่ว่าวเฮาพากันมาหาอีเม่เคยมาเอาบออยู่นี่เคยมาเอาอยูอ่ตอนนอั้นไทเกอรตอนไทเกอร์ยังน้อยน้อยไทเกอร์ปิดตุ้มมักแดงอ๋อตอนไทเกอร์ตอนน้อยก็เป็นตุ้มมักแดงมันมีอะไร มีทมีบแนวตุ้มบ่ะตุ้มมากมากแดงมากน้อยๆยห้คล้ายๆคือตุ้มฝนเงหือฮะพอตัวนี้เป็นตุ้มที่ว่าคือไฟโปกฮันตัวเอเป็นตุ้มแบบเป็นน้ำใสๆน้ำใสๆอซุ่ยใสอ่ะเอิญแล้วแต่ว่าแนวหนึ่งแล้วชีหฮมน้องแล้วเป็นตุ้มยใหญ่ป่อยๆแมนมันจะมีแบบว่าเป็นตุ้มน้อยๆขึ้นรล่ๆอ่นแล้วเป็นมันห่มน้ำน้ำใสๆกับตุ้มยใหญ่แล้วเป็นเป้าพร้อมฮันมันแมนแต่พอนี่เป็นแบบขึ้นแลพุทธพุท ็นต่ยานแห่งเขาก็ยังหูซึกยาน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 ตัวเองติดหูซึกแบบยานตัวเองติดขนาดเลยแต่เพรานว่าข้าหาบ่มีอาการไข้กับกับบวมเป็นยังไงบ่แม่เนื้อพี่แม่คือเป็นเนื้อกระตุนกระตุยยานยานติดนำโอคนอีแม่ติดนี่เพฮ้ยหลายๆคนบอกว่าช่วงระยะนี้บ่ต้องพากันออกจากบ้านเดินวะเราต้องไปคู่คีกับคนอื่นเดี๋ยวเขาสิติดนำ โอ้โหสิมีอยู่เอาบ้าเดินทวอาลามานฝนตกน้ำมันคุ้นนะยิ่งเส่จื้อบออีทางได้ละจื้อต้นอยาก่ะย่างโล่ยางนำหน้าสนามขันติงผูหูน่ะเธอรู้เธอต้องนำหน้าเดิม่เดิอเพราะว่าเธอืคดู ที่แรกว่าสิกลับเวียงมืออื่นแต่ว่าแม่คุณก็บอกว่าอุ้ยอย่าเฝ้ากลับพ่อยังเบื่อพอบสบายบุญผู้เบิึงก็เลยต้องได้เบิ่งพ่อยังก่อนแา่ว่าไอ้ต่างก็พินาศกันลิ้นยังลิ้นอยู่แม่บุญผูบึงของพี่เขาแต่งชุดช่วยพี่เขาจะไม่เล่นแม่กับแม่กับแบบแม่กับเขาคอยสบายสินั่นละให้ต่างเก็พินาเพิ่นลิ้นสงสารล้วแบบบมีผู้ไผ่เบื้องพ่ออีแม่บุญไผ่เบิ้งน้องเนาะน้องก็เป็ดสินั่นน้องตุกกเลยต้องอยู่เป็น ที่พึ่งพาให้เมก่กระพ่อก่อนแต่งอยู่แต่งกินให้เบกเฮเยกสารเข้าน้ำซ้ำป่าอย่ายอีกเาะคุูกล้ามาน่าวะกลเล่นมาตอ้ได้่อคือเห็นถ้าขินหอดตอดอาบน้ำสานได้นอ,อนตื่น้อยโดดบอกนี่แหละโอ้ยแกเคิร์กนงปะปะเปื่อยเลยอาบโดดตื่น้อย มีบนเนาะเฮามาหาอยู่แค่ลำซารเด้นนี่เขาก็บม่เคยเห็นเนาะต้นต้นนี่วะไหนต้นตัวนี้บ่เขาเห็นละเห็นละเห็นละต้นตัวนี้เลยวะัะเป็นน้านดีวะจะเป็นหน้ามันแล้วก็ฮองโกกลางป่าโอ้ที่มันเป็นน้ามัะให้เฮาให้เฮาตัดเอาบ่มันเป็นน้า ระวังไงเด้อใส่ซีนอีกลำบากป้าผักกุ้มนะไล่ให้ไล่วะน้อสะอ่อนดิโอ้ยตกใจโดดน้ำเสียงดังมันต้นนันเป็นน้านะแต่บางว่าภาษาไทยเอิเอเอมาจงังดายเลยบู่ามันเอิคือกันโบรหรือเคยเห็นโบสินะอ๋อเอาต้นไปแบบน,นี้เลยวะแม,ม่เอาก้างเาก้างมันเนาะนึกเ่านว่าเซลใบผม อ๋อแบบนี้ไปเลยนี่แต่ละแต่ละพื้นที่มันก็จะมีการทักษาที่เราบอกคือกันมาเขาดึงมะตัดไปพอส้มอ้าน้ำเธอซองเธอระวังเด้อแมเอ้ย ได้ไหมคะโอ okay, เคมะได้แล้วได้แล้วราบร่พอจะมาเอาดอกเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านแนวนี้นะเดี๋ยวเหามาเอาให้กระไดหามมองละ<ม>โอ้เป็นน้ำหน้ำหน่ำอันนี้แม,ม, <laughs> ม,ม,ม่นหน่ำเป็นไผ่อันมีผ้วอะไรลินซูด้วยหน่ำอันนี้หน่ำอันนี้เป็นหน่ำที่แบบว่าอันเป็นไผ่อันเฮ็ดบ้าบอหรือว่าแบบลินอัน เออเล่นซูเล่นบบานี uh, mm ่น hmm. hey! like anyway. ี่ได้น้ำตัวนี้ได้น้ำมันนี่แหละระวังเด้อระวังเด้อทุกคนเด้อมันพายแบบอ่านล่นซูล่นบบานี่ชิได้เจอน้ำแบบนี้แหละรุ่นกุรุ่นกงยิ้วเพื่อไรรุ่นน้ำกงยิ้วเพื่อไรนี่นะโอ้มันเป็นต้นแนวนี้เนาะห่างก็เคยเห็นคือกันดิเพื่อแรกคือกันนี่ที่เคยเห็นแต่ฮาวผู้น้อยฮาวผู้น้อยบุกู้เท่าบู้แก่จงหูเสียงมีเม่เท่าแหงนี่ นั่นเด้เนี่ยว,ว่าตอนที่เขาเป็ีย่ยนท่นเปิดยงน้อยพุโนเขาซิจือ้อยังแล้วกัอีกอย่างที่สําคัญก็คือว่าต่อไปเขาเป็นผู้เท่าเทาองซิฮู้ล้วนะกกอันนี้กกกลางป่าเนาะกกกลางป่าเลยฮู้แล้ววันนี้น่ะผู้บ่าวน้อยอาบน้ำอยากอาบน้ำนำเดโน้ยวยานวะ น้ำขุนหรอแห่น้ำขุนมันน้ำโบยานวะวบ,บยานหนไอยเสียงต่อบบบยานก็กลางป่าแยกดมกินน่ะมันไปกินอะไรแม่เดี๋ยวน้องตุ๊กกับแม่เอออีแม่อยู่หันเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กสิออกไปซื้อยากาใบโพ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็คือเดี๋ยวเขาที่ไปอ่าโอนเงินแลกเงินก้อนตอนนี้นะนรู้ไหมเนาะเดี๋ยวโอนเงินแลกเงินกับอีแม่เดี๋ยวเพราะว่าน้องตูกคันยืมเงินแม่ให้ยืมเงินอีแม่ทั้งว่าเท่าไหร่แม่สี่พันวะหอดบ่บ่ฮอดสามพันกาบาทเนาะโอ้โหยันบ่ฮอดอยู่แล้วเอาเมื่อวานเมื่อวานนี่ส่อเมื่อวานนี้เท่าไหร่แนึงล้านหน,นึ่ง ่เล้าน,ลา,นลานหนึ่งกับล้านนึงซองล้านซองไรคะเดะสามพันแปดสามพันเจ็ดร้อยเอเอาห้าพันเลยบายสี 4, 000, <c oughs> ่พันทะลึกแล้วอุต <c oughs> ส่าห์เพิ่มให้เต็มสี่พันในนี้หนะให้จริงมันสามพันกว่าบาทนึงส่วนให้กับส่วนให้ใดส่วนให้กับส่วนให้ใดส่วนยืมกับส่วนยืมแต่อันนี้เขายืมเงิอนอีเม้น่ะต่อยหมดไรได้ นี่แหละยืมเงินอีแม่เพราะว่ายืมเงินอีแม่สุ่มมาเพราะว่างเตี้ยผมมีเงินกีบก็เลยเอาเงินสดกับแม่สุ่มมาละกันยืมเงินอีแม่เองล้านหนึง่งจะซื้อเอาเอาเงินบ้านนี่แหละโอนเงินบ้านแลกเงินกีบน้ำมูกไหลฮะข้าวกระเพิดห<า>้าได้หรอกระเพิดกูเฮามีเฮามีมอาหารเราอยู่เดี๋ยวสิท่าโทรทุ่มท่าไปนอแล้วทไม่ใช่ท่าเลยน้อย อ่ะซื้อบะหม่าท์ไปเพื่อแต่ก็โอโค้งไปทางนั้นเอาะอี้ซื้อซื้อแม่ไปน้ำเผาวะนี่อุ้ไปอันเลอะกว่าสิบบุไตก่อนจังหวะชอบอันกินซีซีนู่นมาย่างมาเลยให้พ่อเลยไปเลยก็แล้วไม่อยากกลับคำน่ะก็ไปเลยไปเสียยาให้พ่อแล้วก็ไปเลยใช่พ่อแล้วก็ไปเลยไม่เป็นไปเลยใจละมาไม่ยืนน้ำกันนั่นแหละสิชีวิตกันนั่นแหละพี่กันย่างเที่ยงกันนี่แหละ เราไปยังดอกทุกคนเลยหลัง huh. ตุกข์คันบอยอมแม่บอยอมเก่งบอยอมคือคนอื่นอะยอมบ่ได้ยยังเว้นแม่บอยอมเนี่ยอย่างคูณปอมันเที่ยงเรามีความสุขไงดิเวลาถึงอีเมฆหายมีความสุขมีความสุขเวลาถึงอีเมฆหายนิ้มแบบมีความสุขขนาดเที่ยงเพราะวนาทางเที่ยงทางแบบสุดยอดเลยเลยเอาอีเมฆก็บเสดจื่อเ่าตลอดไปเท่าชีวิตนี้เลยว่ะ มีแต่มึงผู้เดียวที่เที่ยงกูอยู่นี่สินะโบแม่เราถอดลูกแล้วพอลูกมาแล้วเที่ยงกันอารมณ์เสียเลแม่กันเลต่อไลยตอนโทรสัมภาษณ์กันคิดทอดคิดทอดเป็นคนละคนเลยนะเพราะบอว่าเื่อและโบยังให้มึงอยู่มาเที่ยงกันตลอดนะเที่ยงกันตลอดโอ้มันอันเดิมโบเข้าใจคือกันโอ้แต่ มีแต่เรื่องเที่ยงอลยแหละแม่เอ้ยเทาเที่ยงเจ้าน่ะแล้วอื่นเทาก,ก็ดีเบิดแม่ตีฉันตีคืนดีมืออย่างน,อน้อยคือกันตีแม่ตีฟัดฟัดตีปัดฟัดแ <c oughs> ม่กับขึ้นลูกกับขึ้นสักกันแ <c oughs> ต่ไงมาเขาตีดอกว <c oughs> ่<อ> <c oughs> าบตีได้แม่ปุ๊บว่าถึงเอาบ้านนั้นคือกันเ <c oughs> ขาเอ้อว่าหักแม่เด้ฮักเสมอต้นเสมอปลาย <c oughs> หักตั้งแต่น้อยหอนใหญ่แล้วหักแล้วตีมาตีกลับสินะแม่นอแมผู้เดียวก็เฮยอ่อเฮยตีนี่ละบเมามมเฮรงมาเฮยเต็มวเฮยยังอีกเฮยเว้าวเฮยหอนเหินละเยยางไปเอาแล้วมายู่เขียนไ่น้ำสัตเบิงตุม่มดังอีกพอไล่หลาย,ลายอ่ะเไม่ตู้ไปใส่ไม่ตู้ไปใส่<อ> กเบื้องล่างอีพ่อพ่อดิแซ่อีพ่ออาบตัวนี้นะเดี๋ยวสิซื้อยากลับไปเผลอพ่อมากินกับเซตแต่นั้นนะอันนี้ว่าโกการปลาแท้จิโกก็เป็นน้าเมียแม่เราออกโกกาง์ป้าเนาะเอาใหม่แซ่ได้ออกมากจนเงาผุนอีพ่อน่ะอีพ่อออกลไรให้ไล่วะเซอาแต่มันอกตุ้มแล้วมันก็แตกเองนะพ่อเนาะ เส้าหว่มีตู้ตัวนี้เศรษฐีมันเกิดจากย่างอ่ะบุ้งเลยแก่เส้าไวย์มอญมาเลยบวกมอญเก่ามาแล้วเด็กมอนต้มอาบแล้วก็ต้มเออ้ตมกินแล้วก็ต้มเสร็จกินขังน้ำอีกบวกมอนให้หนูต้มตับต้มตับเกิ่มกล้วก็กินแล้วนักพอกินยาพืชบ้านไส้แล้วนะพอยามันพืชบ้านมันโบแหงคือยาแบบพวกเม็ดดอก กินละหมอเพราะว่าจะกินวัดก็เข้าใจแต่เพราะว่าอันนั้นดิเพราะว่ายานี่เพราะมันตุ้มมันอยู่นอกดิเขาต้องใส่พวกยาพื้นบ้านท่านในนั้นนี่มันบูคือเขาเจ็บภายในเขาต้องกินยาอาหารอย่างเดียวไว้เพื่อนเอาก้างปลาเรามาต้มอาบอีกงูเส้าเนี่ยก็ต้มต้มสั่งยาสูบดิสั่งทัศต์ยาสูบนะบูมารกยาสูบแห่งอุ้มหมอทอาหมอเอาไปดู เลยจังโอ้พูเฟนหมอนอันเดิมหมอนแก้วต้องเป็นก่อมอนแก้วเป็นหรือมอนแก้วหมอนแก้วอย่างที่วัดมีอยู่วัดนะเออหมอนอันนี้พูเป็นหมอนอีกมีชิ้นหนึ่งว่าก็หมอนกับกุกหมอนนั่นเลยมีมันมีจักหมอนซขนาดช่อหมอนหมอนแยกรบหมอนยังหมอนอีกกับหมอนแก้วอันยุใส่ยุใสอีกหมอนหนึ่งแก้วอยู่วัดวัดโตเดียวจิ๋มองไรมองไรของวัดเครือปูขึ้นนั่นว่า มูแมนจะนะคนละามอนี่กระนอกบ้านมีไร่หมอเปะทุนอะใช่ตัวนี้กรของป้อมนะจะนะวอดีพากินร้องปอมกินของป้อมเบิ้ดเป็นต้มหมอน้าง่าองปอมกินของป้อมเล่นหมอนติดลูกเป็นยาโอ้ใจหมอนแก้วต้องเส้นแม่นว่าหอ้ มันแค่ไหนขึ้นว uh> uh> um, um. ัดหนโอ้เม่อยนำนดีเนาะจัคสัอีตดหรือจักสัหัวก่อนตอนนี้อาตนนี้แล้วะกับอันไปซื้อกาบุบูัวกันอืออือคิดกระหมดอย่งจิหมดอันเดียวกันเออเอย่าขวัเดะ อแต่ละมือแต่ละเดี่เจอแต่เนี่ยแปลกๆครับจะแต่อีหยังกับโบเน่ปแปลกๆไปทุกคนเดี๋ยว้องเตียงสิให้แม่เพิ่นเอ้าวนำไปแท่หน้าไม่พอให้พออาบหยังแล้วเดี๋ยวน้องตุ๊กสิออกไปซื้อยากับไม่พอแล้วก็เดี๋ยวสิไปหาสะหัวไปซื้อของกินในตลาดแล้วก็มาให้พ่อเมล็ดเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าโอเคพ่อสุปซักจะดีขึ้นบ่แต่การไข้ยังถือว่าดีขึ้นหลายแล้วเพราะว่า้เตียงก็หาแตงกินอี่ยังให้พอนะ้วใครที่ติดตามอีพีที่แล้วอย่างจะเห็นว่าเออ้เตียงได้แตงกิจนี่ยังพ่อยังพอยังกินยาแล้วก็ ทัางกินทางพื้นบ้านเนีเพราะว่าสียผู้เสยไหล่เม้นทาเป็นตุ่มแบบเนี้ยอยู่บ้านน้องตุ่มจะแบบกินยาแล้วกัอ่สาสยหลยจะเน้นเรื่องเรื่อง,เร,อง,เ,รองเรื่องของแบบยาพืชบ้านในการต้มอ,อาบยาทาพวกนี้หลายก่อนเนาะมันจะหายไวแน,น,น่แม่นเทและมันหายไวอีหลีเพราะว่าเห็นคนเป็นหล่ยอยู่แล้วแบบข้าเจ,จ้ากระไซสิซนะแต่ยาใบโพนี่ต้องเก่กับบรเคยเห็นพกเพราะปกติเราอยู่บ้านน้องตุ่มจะใช้เป็นพวกต้มอาบทาอย่างนี้หลายก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นเธอแรกจะแบบจะได้เห็น กการใช้ยากายโพต้องขอบใจ FC ทุกคนหลายๆเดียวเขาจะพากันไปซื้อมาให้พ่อไปไปสกูปไปหลังจากที่ไปซื้อยามาเจ้าเขาก็ซื้อบัวได้ยาแล้วแหมเนาะได้ก็เป็นเม็ดไต้ได้จะเป็นเม็ดแมนเติดพงบัวได้อะไรพวกนี้มีมาตลาดมาทานขายาเมทางขายาบวกนีแล้วก็ตอนนี้กำลังสิพากันไปเบิ่งกลานน้อยหลังหลานน้อยเป็นอุปนันน้อย ราคาเมื่อกี้เมื่เงินไปหลายแม่เมื่อเงินโค่หลายเลยอุ้ลมเย็นแทบเมื่ไหร่ไปด้ย<อ>ไปเพื่อเดียวเจ็ดเซน,เนไปเพื่อเดียวเนเป็นพันราคาทุกคนคือแบบแเมื่อผันกว่าคือของเขาได้แต่แบบน้อยเดียวนึงอ่ะซิ้นมูอหันเซนไลเซนยกชนะโทษมาซี่ผันแล้วอืมแล้วแบบราคาสินค้าราคาคอมทุกอย่างเลยแบบแพงแหงอ่ะคือแบบ เรียนรู้อาการเจ็ดสิบเจ็ดชิ้นเดสิบเป็นแศษคือแบบแค่เสื้อตัวเดียวอ่ะราคาเป็นร้อยกว่าบาทคันยูไทยไหมอันร้อยบาทขบเกินร้อยบาทอยู่แล้วยูไทยลาวแบบอย่างก็แพงแม้แต่พักแม้แต่ซีนแม้แต่อย่างทุกอย่างแบบยอมรับงรัวแม้แต่ทุกอย่างแพงแพงแบบมันแพงเฉพาะเมืองเฮานี่แหละเมืองอื่นอยู่มือแพงอืดป่านสิได้แพงแพงเมืองเฮาซื่อแหละที่อื่นไ่ได้แพงแตย อยู่เบี่ยงมองตุ๊้องตุ๊ซื้อผักอันบลยไม่ได้แพงคือ,อยุบานเขาเคร่งต่อเคร่งเลยว้ายอมใจเลยว่าราคาของดทว<ๆ>ย,ยไ,ไดกระดิ่ขงข้ากัญญางมหาลาดอยู่เหนินดังนี้อันนี้ปเป็นของ,น,องน้องสาวของตุ๊สีเหนินน้องตุ๊อยู่หันโค้งมาเดียวซ้ายเธอจะมาแกะขี้ดังโซกล้องฉันบ่ได้นะ พี่อีก่าโดนทางเส้นทางบ้านเฮาก็จะเป็นคอนกรีตแล้วเด้อจกจะจะน้ดได้แหละอืกเดือนแล้ววเท่าเดือนอยู่เนาะอดือตสั่งได้ง่ายีซื้อง่ายเี่ฮ่าคุณน่ะคือเวลาน้ไปเนาะ กวนจะะเออเออเออกออเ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 อ้งออเออเอเออเออเออเไอเออเาเออออออเอเออเออเออออเออเออเอองะอออเอ้ออเเอ